ปั้นพอร์ต challenge จากพอร์ตเล็กสู่พอร์ตใหญ่ด้วยเทคนิคแนวรับแนวต้านทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผม Puttimet Trader ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการปั้นพอร์ตโดยใช้วิธีการแนวรับแนวต้าน วิธีการของผมนะครับนั้นแสนเรียบง่ายมากนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับเข้าใจแนวรับแนวต้าน ตีรับต้านเป็นนะครับ แล้วก็ดู volume แท่งเทียนให้ออก แค่นี้ครับก็เสร็จแล้ว โดยที่ volume แท่งเทียนนะครับ เราจะดูต่อกัน 1-2 แท่ง ให้ดูว่าตอนนี้แนวโน้มของแรงเนี่ยฝั่งไหนได้เปรียบมากกว่ากัน และเราจะเข้าเทรดแต่ละไม้เนี่ยเพียงแค่ 30 วิ ฟังให้ผิดนะครับ เพียงแค่ 30 วินะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามั่นใจเราจะกดเพิ่มครับ เพราะผมจะไม่เสียเวลาในการปั้นพอร์ตนาน ดังนั้นในไม้แรกเนี่ยผมจะเป็นการ test ก่อน หลังจากเมื่อเรา test แล้วมั่นใจแล้วค่อยกดอัดเข้าไปครับ อย่างมั่นใจแค่นี้ครับพอร์ตเราก็เติบโตแบบก้าวกระโดดแล้ว ง่ายใช่ไหมครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอย่างการเทรดจริงกันเลย Let's go หลังจากที่เรานะครับได้เปิดกราฟขึ้นมาแล้วเนาะไม้แรกผมนะครับออก sell มาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าทางซ้ายมือนะครับ เจอแนวต้านสำคัญนะครับ เมื่อผมมั่นใจแล้วผมกดเพิ่มนะครับ กดเพิ่มไปเลยนะครับ เรา test ไม้แรกเสร็จแล้วนะครับ เรากดไปก่อน รอสักครู่นะครับ ไม้ละ 30 วิ รอดูผลกันครับ มา 6 5 4 3 2 1 โอเคนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ ทุกครั้งที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ย ผมจะอยู่ตรงบริเวณรับต้านเสมอนะครับ และทุกการกดออเดอร์ของผมนะครับ ผมจะเลือกเข้าหลังจากที่แท่งมีการเปลี่ยนสีนะครับ มารอดูกัน โอเคนะครับ จากภาพนี้ตอนนี้นะครับ ผมลืมเปิด Epic Pen นะครับผม แม่ไม่ได้เขียนให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง ฮะ กด sell ไปหนึ่งทีครับ โอเค กดเพิ่มครับ ตอนนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อเนาะ รอดูกัน สังเกตดูนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์มาแล้ว สังเกตดูนะ เห็นไหมครับว่ามันมีอยู่ตรงบริเวณแนวต้านนะครับ มีโอกาสลงต่อสูงมาก ก็เลยเลือกที่จะกดมาครับ จบไปแล้ว1เทรด อีกเทรดหนึ่งเรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับ วิธีการปั้นพอร์ตอย่างฉบับรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็พอดีว่าเมื่อกี้สักครู่นะครับ ก็เลยลืมอัดนะครับผม ช่วงที่ผมนะฮะกำลังช่วงปั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ เปิดประวัติให้ดูกันเลยเนาะ เห็นไหมฮะแต่ละออเดอร์ที่ได้กดเข้ามานะครับ อันนี้คือจะเป็นประวัติที่แบบผมวาร์ปมาให้ดูนะครับ ทุกการเข้าออเดอร์นะครับ มักจะมี volume แล้วก็โมเมนตัมเนาะ โอเค อ่ะ มาดูกันนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยใช้สมาธิค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านเนาะ โอเค ขออีกรอบหนึ่ง sell ครับ จังหวะนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะออกออเดอร์ buy ได้เปรียบมากกว่านะครับ ขอ test แบบเบาๆไปก่อนเนาะ เพราะเนื่องจากว่า volume ขา buy เนี่ยมาค่อนข้างแรงนะครับ โอเค ขอ ยังไงครับลุ้นครับ5 4 3 2 1 โอเคครับ จบเทรด แม่ ลุ้นจริงนะฮะ นี่เลยนะครับ เนี่ยครับ แนวต้านเนาะ อ่ะ รอดูกันนะครับว่าจะเบรกไปต่อได้ไหม โอเค มาครับ รอดูกัน รอบนี้ผมกะแบบ มันจะลงไหมนะ อ่ะ ขอ test เพิ่มครับ รอดูกันเนาะ ง่ายๆครับ ที่เข้าก็เพราะว่าอยู่ตรงบริเวณแนว ต้านพอดี 30 วิน่าจะเห็นอะไรบางอย่างแล้ว เรียบร้อยครับ จบเทรด อีก 4 วิสุดท้ายครับ อีกไม้หนึ่ง ขอเติมเพิ่มครับ ดูกันเนาะ โอเค มาฮะทุกคน เปิดอีก ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม โอเค มา เราลุ้นกันครับ มา อีกรอบหนึ่ง มาเลยครับ ฮะ อีกเพิ่มอีกไม้แล้วกัน เราลุ้นครับ 5 4 มั่นใจกดครับ 1 เรียบร้อยครับ บวกไปแล้ว1ไม้ อีกไม้หนึ่ง 2 1 โอเคครับ บวกไปแล้วอีกไม้หนึ่ง 2 1 โอเคครับ บวกเรียบร้อย อีกไม้หนึ่งครับ 6 5 4 3 2 1 จบเทรดครับ อ่ะ เหลืออีกไม้ครับ รอดูกัน นี่นะครับ วิธีการที่ผมเนี่ยทำการเทรดเนาะ โอเคครับ อันนี้โชคช่วยนะฮะ อ่ะ มารอลุ้น อีกไม้หนึ่งครับ ยังติดลบอยู่ นิดนึง นิดนึง อ่ะ รอดูกันนะครับ 13 12 11 ขอเพิ่มไม้ครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค สวยงามครับ จบเทรด อีก 15 วิสุดท้าย นิดนึง ขอมาหน่อย เอาหน่อยฮะ นิดนึง รอดูกันนะฮะ ชึบชึบ โอเค ขาดทุนนะครับ ตอนนี้ผมได้มาวิเคราะห์ดูดีละ ขอเปิด B เพิ่มยาวๆเลยนะครับ จังหวะนี้ มาครับ โมเมนตัมมาแล้วนะครับ ผมจะรัว B แล้วนะ ผมดูให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับว่าอยู่ตรงบริเวณแนวรับพอดีแล้วก็เบรกมาด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะไปสูงมาก เราลุ้นกันนะครับ มา let's go ได้อยู่แล้ว โอเค รัวครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่ะ ขออีกเซตแล้วกัน เบาๆนะครับ ถามว่ามีเทรดแพ้ไหม คำตอบคือมีนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะนะครับ เป็นเรื่องที่ปกติมากๆ ดังนั้นผมจะบอกว่ามันคือเรื่องธรรมดานะ อันนี้ผมขอแก้เปิดเพิ่มรัวๆเลยนะครับ จังหวะนี้ มั่นใจครับ กดเลย ถ้าเรามั่นใจเรากดเลยครับ กดเพิ่มเรื่อยๆครับ ถ้าเราคิดว่ามั่นใจ กดเลย ไม่ต้องกลัวครับ โอเค มาครับ 2 1 รัวครับ 2 1 ได้ครับ 5 4 3 2 1 โอเคครับ เยี่ยมครับ สวยงาม ค้าง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ออเดอร์ก็ประมาณนี้ เขียวทั้งกระดานนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้ออเดอร์ก็ กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติการเทรดเนาะที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้ดูวิธีการปั้นพอร์ตของผมแล้ว ง่ายใช่ไหมครับ วิธีการผมก็แค่ดูแนวรับแนวต้าน ดู volume แท่งเทียน แค่นี้ครับก็เสร็จแล้ว วิธีการของผมนะครับ ง่ายๆครับ mindset ที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าขาดทุนตัดขาดทุนให้ไวครับ ถ้ากำไรและถูกทางใส่ให้เต็มที่ครับ มั่นใจแล้วกดเลย แค่นี้เองครับ และผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถทำตามได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่าใครต้องการเข้ากลุ่ม community หรือต้องการบทวิเคราะห์เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ Discord ข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมนะครับ รวมถึงพิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ และจะตอบทุกท่านนะครับ อย่างเร็วที่สุดนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่มีบัญชี IQ Option นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ